อ
เห็นไหมรถผมนะ
โอ้ เป็นไง
โดนอยู่หน่อย
โดนเลยเหรอ
ได้ได้ครึ่งใบ
โอ้ ครึ่งใบเนาะ
อ้าว
อา
ได้ครึ่งใบเหรอ
ลอตเตอรี่ครึ่งใบ
ๆอานี่นะครับ FC
เหรออ้าวมีเหรอครึ่งใบ
มี มี
ครึ่งใบหน้าครึ่งใบ
ปันกัน
อ๋อ
หลังครับ
เลย
อ๋อ
ไปได้หนึ่งพันใช่ไหม
เหรอ
อา
เออแต่คัดกลัวนี่แหละ
เหรอ
ครึ่งใบหน้าหรือครึ่งใบหลัง
เหรอ?
อ๋อ
อื้อฮือ
ย่าพาเดิน
อ่าไปลุงพันธุ์ลุงพันธุ์พาไปอะไรน่ะ
อุ้ย มอไซค์ใหม่ใครน่ะ โอ้
อ๋อ มอเตอร์ไซค์ใหม่เขา
ไหนไหน
นี่ไง
โอ้โฮ นี่มันโดนกลางเลยนะเนี่ย
โดนกลางเลย
เออ โดนกลาง
โอ้
โดนกลางโดนกลางเออ
ดีนะไม่โดนหน้านะ โดนกลาง
โดนกลาง
อืม
เพิ่งเห็นนะนี่ลุงจิม
โดนกลาง
โดนกลาง
ทำไมใครไม่ซื้อรถลุงน่ะหนึ่งเจ็ดนะทำไมไม่
เลย ฮะ
น่าเสียดายนะครับ
เอา
เออ
อ่าทำไมไม่เอาลุงจิมไปด้วยกันเมื่อ
สิบหกสิบเจ็ดเนาะที่
โอ้ตามตามจนแห้งมาแล้ว
วานทำไมไม่เอา
ไปซื้อไปซื้อขั้นกับบาขั้นนี่เด้นี่เด้
อะ
นี่เด้อ
เออ
อืม
คันนี้ก็มีหนึ่งเจ็ดก็มีเนี่ย
ตามขั้นนี้บ่
เหรอ
อืม
โอ้โฮ
แต่แต่ FC ถูกเยอะนะ
เหรอ?
เหรอโอ้สาธุ
ส่งไลน์มาเนี่ยมีแต่คนถูกเลย
โอ้ เขาตามมาเนาะ
รถตู้ด้วยไงทะเบียนรถตู้ด้วย
ย่าอย่าเพิ่งลงย่าไปพาเดินก่อน
เออ พาเดินอ๋อ
เดินไปนิดนึงไปย่าไป
อ๋อ
เออ จะเอาอีกคลิปเลยตอนนี้
เอาไป อ่าอ่า
โอ้
ว้าย
เนาะ
คิดหน่อยอ่า สวัสดีค่ะ
นี่ครับบรรยากาศเดิมๆของเรานะครับ
อ่าไปอีกคลิป
เพราะว่าตอนนี้ก็
ก็มาดูนะครับว่า
ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะไปไหน
ตาม
เขาทำอะไร
นะ
ตามย่ามา
กันนะครับเนี่ย
บริเวณรอบ
เออ
ตรงนี้นั้นย่าจำได้ว่ามี
นะคะ
โอ้โฮ
พาเดินไปดูไฟนะคะ ที่ร้านแม่โสระพี
โอ้
อืม
อยู่ตรงนี้แหละ
นี่นะครับ ก็มีการรื้อฟื้นความหลังกันนะครับเนาะ
ก่อนนะคะ
โอ้โฮ
โขดอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โขดอยู่ตรงนี้แหละงูเขียว
เออ
แต่ว่าย่าว่าบริวารท่านเพราะว่าปู่ยังไม่ไป
อ๋อ
ปู่ยศสุวรรณยังไม่ไป แล้วก็ปู่ปริจิตรก็ยังไม่ไป
อืม
ครับผม
อืม
แล้วก็ลงลงมาตรงนี้แล้วก็เลยหาย ลุงแดงก็มาเนาะมาเห็นมาด้วยกันใช่ไหมเห็นอยู่ตรงนี้
อืม ใช่
ก็ปู่บอกแหละ อีกวันหนึ่งลุงก็มาเอาไปอ้าว
อืม
มาดูไฟสาวสวยทำอะไรล่ะ
โอ้โฮ นี่
ทำความสะอาด
คนเรามันอยู่ที่นี่เอง
อา
อ้าวชุดเราเราจะทำยังไงเนาะได้นักเรียนให้ที่นู่น
อา ชุด เออ นี่ยังเหลืออยู่นะชุดอะ นี่นะครับ FC ก็
เรารักษาความสะอาดช่วยกัน
ได้ค่ะย่าเนาะ
อ่ามีอะไรก็เอามาปลูกเลยตรงนั้นน่ะ แล้วก็แล้วก็เราก็กิน
อ๋อ
ใช่ไหมย่า
อ่าใช่ตรงนั้นน่ะ มีเม็ดอะไรก็เอามาปลูกเลย
อยู่กับย่าแล้วก็ทำกับย่านี่แหละ
เออ
มา
อยู่กับย่าก็ทำกับย่านี่แหละ
ยิ่งยิ่งยิ่งเห็นก็ยิ่งเงียบสงบนะครับเนาะ
ทำเลยทำเลย เราทำความดีไม่เสียหายหรอก
แต่หน้าน้อยย่าเนาะ
มีโอกาสไปเลย
ต่อไป ต่อไปที่นี่จะฟรีซแข็งนะครับ จะแช่แข็ง
แช่แข็ง
อา จะไม่ขยับเขยื้อนนะจะแช่แข็งเลย
เหรอ
สวยคนฝาก
คือไม่ขยับ
จะ
ด้วยนะคะ
ไปเรื่อย
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไร
ยังมาหอดมือ
งอกเงยขึ้นมา ก็คือสภาพก็จะอยู่เป็นอย่างงี้
จ้า
ยาว ๆ เลย ตรงนี้นะ เฉพาะตรงนี้นะ
เราก็จะไปอยู่ที่นู่น
อาเห็นไหม
พี่แดงไปไหมตามไหม
ช่องนี้ก็เพื่อน
ตอนหลังนะครับ เอาไว้รอให้ดูไปก่อนนะครับเนาะ
เอาไปรอ ดูกันไปก่อน
อา
ประไทยบ้านนอกเด้อ
เพราะเรามันไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ ไปทีหนึ่ง
โอเคครับ
อา
อ่ะเอาไว้ที่นี่เป็นรอย
นี่นะครับ FC อาเป็นที่ระลึก
อดีต
เป็นที่ระ อดีตระลึกถึง อา เห็นไหม โอ้โฮ อืม ก็เที่ยวสุดท้ายนะ อา นี่มาดูกันนะครับ เที่ยวสุดท้าย โอ้โฮ อา ที่อยู่กันนี่มาตั้งนานก็คือ นี่นะครับเนาะ FC ก็ เที่ยวรถคันนี้คือเที่ยวสุดท้ายนะครับ เที่ยวนี่เนี่ยครับเนาะ ไว้รอ สุดท้ายแล้วนะครับ ช่วงเย็นนี้นะครับ ก็ไปน่าจะเดินทางไปถึงนู่นก็มืดแหละพอดีนะครับ เที่ยวสุดท้ายนะครับเนี่ย ก็ตามด้วยจิมมี่นะครับ รถจิมมี่ก็ รถลุงนะครับเนาะ รถลุง ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายลุงน่าจะออกตัวไปแล้วนะครับ ตอนนี้ลุงลุงไม่อยู่แล้วนะ ก็ออกตัวไปแล้ว ก็เหลือเป็นเที่ยวสุดท้ายที่นี่นะครับ เราก็จะนะครับ แล้วเราก็จะอยู่ที่นี่คืออย่างเงียบสงบนะครับ อา นี่ครับ แต่ก่อนเคย พอเย็นมานี่ก็จะ โอ้ เสียงรำ เสียง ดนตรีนะครับเนาะ ต่อไปก็มีแต่เสียงจิ้งหรีดจั๊กจั่นเรไรนะ อ่า ร้องนะครับ โอ้โฮ ตาม อ่า ธรรมชาตินะครับ อื้อฮือ นี่เนาะ ก็ เห็นแล้วก็น่าใจหายนะครับเนาะ ได้ยิน เห็นแล้วก็น่าใจหายว่าเราเคยครึกครื้นนะครับ มีคอนเทนต์สนุกสนานกันนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ย้ายไปนู่นหมดแล้วนะครับ นี่คือเที่ยวสุดท้ายนะครับเนาะ อา แต่ก็ไม่เป็นไรนะ คนที่อยู่ก็ยังต้องอยู่ต่อไป แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ ชีวิตก็ยังไม่จบตรงนี้นะครับเนาะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เราก็ยังสู้ต่อไปนะครับ FC นะครับ ก็ ไม่มีปัญหานะครับ FC เนาะ
นะครับ
โอ้โฮ
เอาพี่แดงนะครับ
ฮะ เป็นยังไง นี่เข้ามานี่คือไม่
ฮะ
ไม่เห็นหน้า เห็นหลังคาก็ยังดีเนาะ
เอาเห็นราคาก็ยังดีใช่ไหม
อาเห็นไหม
เออ
เขาก็ยังมา
ก็ยังมาใช่ไหม
เขายังมา ยังไงก็ส่งแรงใจ
อะ
ไปช่วยส่งแรงใจนะว่าให้เขาเดินทางโดยสวัสดิภาพนะ
ครับ อืม สวัสดิภาพนะครับ
นี่คือเที่ยวสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้
เที่ยวสุดท้ายถ้าใครพลาดเที่ยวนี้เนี่ยคือ
มันก็ไม่มีแล้ว ก็คือเดินตาม
อืม ไม่เดินก็ต้องหารถคันอื่นไป
อาใช่ไหม
นะครับ
นี่เที่ยวสุดท้ายแล้วนะที่จะไปเฉพาะเย็นนี้เนาะ อา นี่นะครับ FC อา เดินทางนะครับ อ่า ไทยบ้านนอกก็จะขึ้นขับรถลุงนะครับ
จะไปคันสุดท้าย
เที่ยวสุดท้าย
อะพี่แดงมาไทยบ้านนอกนิดนึงซิ
อา โอ้โฮ เที่ยวสุดท้ายเหรอ
ไม่มี
ฮะ
อ่าโชเฟอร์ของเรานะครับจะเป็นคันสุดท้ายนะของวันนี้นะครับ
อา อา เที่ยวสุดท้ายแล้วที่จะเดินทาง
มีนี่นะมีไทยบ้านนอก
อา
หนึ่ง
ครับเออ
จิม ลุงจิม
เอ่อเออลุงจิมมี่แล้วก็
อาลุงจิม
จิมมี่สอง
น้องอัน
อา
แล้วก็
บาวนุ
มานุสาม
บ่าวนุนะ อ๋อ
แฟมิลี่
แอนเมลี่สี่
อาอา
ครับผมก็เท่านั้นล่ะ
อ่าสี่ช่องนะครับ ที่จะไปเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับผม
เที่ยวสุดท้ายสำหรับเย็นนี้เนาะ
ใช่พวกเราก็ส่งแรงใจไปช่วยด้วยนะ
อา อะ อาแล้วก็
ครับก็ยินดี เดี๋ยวได้ไอ้ขยับมารถมา
ขอให้ ขอให้ทั้ง 2 คันนะ เดินทางโดยสวัสดิภาพถึงจำปาดงนะ
ครับผม
ได้แล้วนะครับถึงจำปาดง
ครับ ด้วยความปลอดภัยนะครับเนาะ
ครับผม
อืม
ก็ขอบพระคุณพี่น้องเอา
อา เออ
ที่แวะมาเยี่ยมมายามมาให้กำลังอกกำลังใจ
นี่นะครับเนาะ อานี่เนาะ
อ๋อได้ข่าวแมงกะพรุนจะไปพรุ่งนี้ใช่ไหม
อืม อื้อฮือครับ
ครับ พี่แดง
โอ้โฮ เหรอ
พี่แดงเขาบอกครับว่า
เออ มันนานไม่ได้เนาะ
เอาเหรอ
ใจจะขาดนะ
เฮ้ยทำไมมันเร็วมันง่ายอย่างนี้นะ
เออ ไม่ได้ๆนะ
ไปไหมพรุ่งนี้
อ่าคุณไปยังไงล่ะ
อะ
ถามก่อน
อา
ไป
ฮะ
อ๋อ
มอไซค์
อ๋อ มอไซค์ เออ
ซ้อนกับคุณเลยเหรอนี่มันจะดีเหรอ
อ๋อ ดี
เฮ้ยถ้างั้นกอดกอดกันได้ไหม
เกาะกันได้ โอ้โฮ นะ
นั่นแน่
โอ้ ช่วงนี้
เออ
ช่วงนี้ต้องรักใคร่กลมเกลียวกันแล้วนะครับแต่ก่อนนี่มีอคติ
ฮะ ทำไมล่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเนาะ <laughs> เหรอ
ไม่มีอคติ
เออ
เดี๋ยวถามหน่อย
ใช่ไหม
ปัจจุบันโสดไหมครับ
อะฮะเหรอ
โสด
อ่าโสดโสดโสด
โอ๊ยตายแล้ว
อ่าพี่แดงแมงทับพลูโสดครับ
ฮะ
อ้าวนี่ต้องถาม
ใช่เหรอ
อ่า
ต้องถามพี่แดงด้วย
ไม่ต้องมาถามหรอก
เอาแล้ว
เนี่ย
พี่แดงปัจจุบันโสดไหม
เนี่ยคุณดูสิ คุณตั้งใจมาแล้วนะเนี่ย
เออ
เออ
ฮะ
คุณตั้งใจมานะเนี่ยเออเออคุณ
เออตั้งใจเลยนะ
ต ต้องไปดูหน่อยเนาะ ไปให้กำลังใจเขาหน่อยนะ
พี่แดงโสดไหม
ฮะผมมัน
เออ
โสดไหม
แน่นอนอยู่แล้วเนี่ยผมอยู่
อ่
แน่นอน
ตัวคน
า
คืออะไร
เดียวมาเนี่ยนะ
เด่นชัด
คืออะไร
เออ
ไม่เห็นหน้าเห็นหลังคารถก็ยังดี
ไม่พี่แดงโสดไหม
นะอา คุณมาหาคุณจะพามาดู
พี่แดงโสดไหม แมงกะบี้โสด
พามา พามา
ผมโสดได้ไงล่ะ ผมมีเอ็มอยู่ ผมโสดยังไงครับ
เร็วๆอา
อืม
พามา
นี่ไง โอ้โหโสดคำถาม
อ้าว ไม่มาอีกนะ เอ๊ ยังไงเนี่ย นะครับ ก็เที่ยวสุดท้ายแล้วนะครับ FC นี่นะครับเนาะ ก็เดินทางครั้งนี้ก็ถือว่าสงบนะครับนะ อ่า นี่สงบ แล้วก็ต่อไปก็จะ นี่ก็จะเหลือแต่นะครับเนาะ
แมงกะปังฮะ
เหลือแต่
อะไรนะ หมดกัน
ความหลังนะครับ
พาน้องแนนไปดำแล้ว
เคยนะครับเนาะ เคยรุ่งเรือง แล้วก็มันก็มี
ไม่น้องแนนขาวสุดแล้วนะเนี่ย
วันที่จะ
เออ
อ่า สลายนะครับเนาะ ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ
เออผมก็ดำผมยิ่งกว่าดำอีก
มันก็
เออ
นะครับ
แค่นี้ผมก็ดำแล้ว
นี่เนาะ
ดำแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปมาก็ดำแล้ว
ก็มาให้กำลังใจกันนะครับเนาะ FC
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้จะไปดำนาช่วยกัน
ต่อไป นะครับเนาะ
เอาแล้วครับ น้องวิวบอกว่าจะดำนานะครับทุกคน
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
โอ้โฮ
นาด้วยกันนะครับผม
ที่จำปาดงนะคะ
อ่า
อา นี่เนาะ
นาลุงไม่เสร็จไม่กลับ
ก็คลิปนี้นะครับ
แล้วพี่แดงไปดำนาไหมเนี่ย
คลิปนี้ขอจบ
ฮะ
ยอดสุดยอด
ไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะ
พี่แดงไปดำนาไหม
ไม่ได้ไปครับไม่ไป
อะไรนะสองคนที่เล่นอะไรกันเนี่ยอะ
นะ
แมงนาพูจะดำนาจริงเหรอ
ผมไปไหนไม่ได้นะครับ ตอนนี้ไปไหนไม่ได้ยิ่งยิ่งไม่มีใครอยู่ยิ่งไปไม่ได้เลย
อ่า พี่แดงครับ ผมผมว่านะพาพาแมงนาพูเนี่ย
ฮะ เหรอ?
ไปหาผู้สาวจำปาดงดีไหม
โอ้ ไม่ต้องกลัวหรอก เขาอยู่นานไม่ได้อยู่แล้ว เขาต้องย้ายไปอยู่ที่นู่นอยู่แล้ว
เอาทำไมล่ะ
ฮะ
อ่ะ อยากอยากไปหาผู้สาว
เอาไร
ไม่รู้
จำปาดงไหม
ไม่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 
อ๋อ อา ไม่ใช่ไหมอา
เอ้ยถ้าถ้ามีคนสวยๆน่ารักทำยังไง
เหรอ
อ๋อถ้ามีคนสวยๆน่ารักขอเบอร์สิครับ
ใช่ไหม
นี
อ๋อเหรอ โอ้โฮ
่
นี่นะครับเนาะเออโอ้โฮ
พี่แดงเป็นยังไงล่ะครับ
ฮะ
โอ้ย
ฮะ
แหมพ่อหนุ่มเนาะก็ยังไม่ทิ้งลายนะเนี่ย
ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้นะครับเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
อืม อ้าวรีบรีบรีบลงแล้วนะ